วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญผมก็ต้องบอกว่าเป็นตำนาน
ความรู้สึกหนึ่งก็คือเอ๊ะขายตรงที่ที่ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าได้มีโอกาสฟังแผนการตลาดแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ไม่น่าจะเหมือนอื่นๆ
อืม
แล้วมันมีปรัชญาเล็กๆที่บอกว่าเฮ้ยถ้าทำธุรกิจนี้นะคุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวคุณเองแล้วก็มันเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้ชายหญิงทั่วโลกได้มีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วมีความเท่าเทียมกันแล้วตัวเองก็ก็ดีขึ้นในทุก
อืม อืม
ทุกทิศทุกทางก็มีความรู้สึกว่ามันก็ใช่ตามปรัชญาที่ Amway วางไว้จริงๆ
Amway เราเน้นคำว่าโอกาส
อืม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไร
อืม
ใน Amway มีคำตอบให้สำหรับคุณ
อืม
และที่สำคัญก็คือมันจะหลอกไปทำไมในเมื่อ สามเดือนเอาห้าร้อยนั้นคืนได้ เพราะฉะนั้นตรงไหนล่ะที่หลอก
อะไรมันคือรากฐานสำคัญที่ทำให้ Amway เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้
ต้องทำให้มันมีกติกา เพราะกติกาจะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าคนรวยคนจนคนเก่งคนฉลาดคนโง่การศึกษาน้อยการศึกษามากสามารถแข่งขันกันได้
อืม อืม
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีกติกา
อืม
เพราะฉะนั้นมันถึงไม่สามารถแข่งขันกันได้ระหว่างคนมีทุนกับคนไม่มีทุน
ยิ่งมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเราคบเพื่อน มันมันยิ่งคบยิ่งมีความรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ดีจังเลย
อืม
คือเขาให้ความสำคัญกับลูกค้า
อืม
เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือเขาผลิตสินค้าดีๆเพื่อที่จะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเขาเรียกว่าเป็นเป็น
อืม ครับ
partner กับเราแบบชนิดที่ไม่ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบแล้วมีแต่จะเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม